อัจฉราพรน้ำตาคลอเผยความรู้สึกหลังทีมได้ไปต่อใน VNL ปีหน้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สาม ณ เมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงเวลา สามนาฬิกา วันที่ สิบสี่ กคหกสิบแปด ที่ผ่านมาเป็นการลงสนามชี้ชะตานัดสุดท้าย ระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบกับทีมชาติแคนาดา ซึ่งก่อนเกมหากทีมลูกยางสาวไทยชนะได้มากกว่า สอง เซตจะรอดตกชั้นทันทีแต่ถ้าหากได้เพียง หนึ่ง เซตหรือน้อยกว่านั้นก็จะตกชั้น VNL สองพันยี่สิบห้า ผลปรากฏทั้งสองทีมสู้ได้อย่างสูสีดวลกันแต้มต่อแต้มจนถึง ห้า เซตเลยทีเดียว แต่สุดท้ายกลายเป็นทีมชาติไทย แพ้ให้กับทีมชาติแคนาดา สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และ สิบสามถึงสิบห้า แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ทีมลูกยางสาวไทย จบอันดับ สิบเจ็ด ของตารางรอดตกชั้น ส่วนเกาหลีใต้จบอันดับสุดท้ายตกชั้น หลังจบการแข่งขันเพียวอัจฉราพรคงยศกัปตันทีมชาติไทย เผยความรู้สึกทั้งน้ำตาว่าการได้อยู่ต่อใน VNL ปีหน้ามันคือรางวัลของเราทุกคนที่พยายามผ่านความยากลำบากของปีนี้มาเรารู้ว่าปีนี้มันไม่ง่ายสำหรับพวกเรานี้คือรางวัลของพวกเราจริงๆขอบคุณพี่ๆคนไทยทุกคนที่อยู่ในสนาม ขอบคุณพี่ๆคนไทยที่รอเชียร์เราอยู่ทางบ้านแม้มันจะดึกมากได้เห็นข้อความบางข้อความที่บางคนขอพรเพื่อให้เราได้อยู่ใน VNL ต่อขอบคุณจริงๆสำหรับกำลังใจดีๆและแรงสนับสนุนมาเสมอเราทุกคนรู้สึกซึ้งใจมาก